สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ภูมิใจเสนอ การ์ตูนแอนิเมชันหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในการจัดการเรียนการสอน หน่วยการเรียนรู้ที่สาม สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต ในวันท้องฟ้าแจ่มใส ณ โรงเรียนสุจริตวิทยา ได้เวลาพักกลางวันแล้ว เด็กชายข้าวปั้นรีบเดินออกจากห้องเรียน ไปยังร้านค้าสหกรณ์ของโรงเรียน เพื่อไปซื้อของกินเหมือนเช่นทุกวัน เอ๊ะ วันนี้จะซื้ออะไรดีนะ ข้าวปั้นเริ่มคิดว่าจะซื้ออะไรกินบ้าง ทั้งขนม ป๊อปคอร์น นมเย็น น้ำอัดลม ช็อกโกแลต มีแต่ของชอบของข้าวปั้นทั้งนั้นเลย ข้าวปั้นดูเงินในกระเป๋า ยังมีเงินเก็บเหลืออยู่หนึ่งร้อยบาท งั้นเลือกของที่จำเป็นดีกว่า ข้าวปั้นจึงซื้อขนมช็อกโกแลตกับนมเย็นเป็นเงินสี่สิบบาท จ่ายเงินและก็รับเงินทอน แล้วก็เดินออกจากร้านค้าสหกรณ์ ผ่านไปทางสนามเด็กเล่น ข้าวปั้นก็เพิ่งได้ดูเงินทอน เอ้า พี่ฟ้าใสทอนเงินเกินนี่นา ข้าวปั้นก็เลยหยุดคิด จะเอาเงินไปคืนพี่ฟ้าใส หรือช่างเถอะไม่เป็นไร เอาเงินไปซื้อของที่อยากได้อีกดีกว่า ข้าวปั้นคิดแล้วคิดอีก อืม พี่ฟ้าใสจะถูกคุณครูดุหรือเปล่านะ เขาต้องชดใช้เงินคืนให้สหกรณ์แน่เลย หรือเราจะเอาเงินไปคืน ทุกคนจะได้ไม่เดือดร้อน ข้าวปั้นจึงตัดสินใจนำเงินทอนที่เกินไปคืน คุณครูละเอียดมองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงได้กล่าวยกย่องชมเชยกับข้าวปั้น ว่าหนูทำถูกต้องแล้ว เป็นเด็กดีที่เพื่อนๆควรประพฤติตามเป็นแบบอย่างที่ดี ยอดเยี่ยมจริงๆเลย เช้าวันต่อมา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจึงได้มอบเกียรติบัตรยกย่องคนทำดีให้กับน้องข้าวปั้นที่หน้าเสาธง ทุกคนต่างปรบมือให้กับความดีที่ข้าวปั้นได้กระทำในครั้งนี้ และข้าวปั้นยังสัญญากับทุกคนว่าจะเป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไป เด็กๆรู้หรือไม่ว่าจิตพอเพียงต้านทุจริตหรือสตรองประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตัวแรก S Sufficient ความพอเพียง T Transparent ความโปร่งใส R Realize ความตื่นรู้ O Onwards มุ่งไปข้างหน้า N Knowledge ความรู้ และ G Generosity ความเอื้ออาทร เราทุกคนมาร่วมกันสร้างสังคมแห่งความเอื้ออาทร มีเมตตา มีน้ำใจต่อกัน บนฐานของจิตพอเพียงต้านทุจริต และร่วมสร้างวัฒนธรรมสุจริตให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ฝากเด็กๆที่น่ารักทุกคนไว้ด้วยนะครับ